สวัสดีพี่น้อง สวัสดี มื้อนี้ได้บักม่วงมาให้ไก่ อาหารไก่ชั้นดีเลย คนบ่ค่อยกินน่ะ เพราะมันหลาย หลายหลาย ตาเล็กไปเก็บมา เก็บมาให้ไก่ให้กากิน เอามาถิ่มไว้ ไก่เพิ่นก็มักกินเด้ นะ โอ้ นะ ตัวน้อยๆก็เอาก็ดีอยู่ ใหญ่ๆก็เอาดีอยู่ แก่ๆนั่นก็เอาดีคือกัน โอ้ ไหวไป พม่าเลยนะเนาะ ไหวพม่า แต่ว่าประดู่นี่เพิ่นโพดแล้ว สูงยาวเข้าดีอีหลีเพิ่นนี่ ป๊าด งามแท้ ลูกไก่ตีเพิ่นน่ะ เพิ่นเอามาฝากไว้ มันก็เลยผสมทับกันไป ทั้งพม่า ทั้งป่าก๋อย ป่าอิหยังก็หลายหลายพันธุ์ หลายสายพันธุ์เอามาใส่กัน ก็เลยได้ มีฮอดไก่แจ้เด้ แต่ว่าไก่แจ้บ่ให้ทับ บ่เอา <laughs> มันตัวน้อย เพิ่นมาเอาออกไปหลายแล้ว เพิ่นมาเอาออกไป รุ่นไก่ รุ่นไก่บ่าวเพิ่นเลย คอกไก่ตีไก่ชนเพิ่น เพิ่นมาฝากไว้ เฮาก็เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ขายแหน่ เฮ็ดอาหารเฮาแหน่ เป็นเลี้ยงธรรมดา พุ้นน่ะ ทางหลังก็พองกันเด้ หลาย <laughs> ไก่ อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ฮั้วอยู่สวนธรรมดาครับ คนอยู่ไฮ่อยู่นา เลี้ยงไก่เลี้ยงกา พอได้เบิ่งไป ม่วง ม่วงมันหลายหลาย เยอะเกิน เอามาให้ไก่กินดีกว่า เอาไปขายก็ราคาบ่มีคน มันหลายเกิน เอามาให้ไก่กินเลย ตัวน้อยใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ กินเลย เย้ ไก่มักกินอยู่เด้ สุดยอดเลย เอาแก้อะไรกันแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ นะ แต่ว่า <laughs> บ่มีอัน เอาไปขายก็บ่ค่อยได้ค่า เอาไปขายบ่ค่อยได้ค่า บ่มีราคา เพราะว่ามันหลาย มันหลายเกิน บ่ หล่นมือเลย เอามาให้ไก่กินดีกว่า นี่ กินเลย แกะออกจักหน่อย เดี๋ยวเพิ่นก็จิกกินของเพิ่น แซ่บๆ แล้วปะ <laughs> แซ่บๆ แล้วมะ กินไหม กินเลย หลายๆ ไม่อิ่มเลยเนาะ โอ้ ตัวนี้ก็งามเลย กลางสวยเลยไก่ตัว คนกินนำก็ได้เด้อ